Hello. Conversation today. In a classroom, teacher, everybody, last week I asked you to think about the ways people learn nowadays and how you feel about them. Today, I'd like you to share your opinions and experiences of learning with technology. Sukanya, would you like to start? Sukanya: Well, I've tried learning online. I did an online math class last year. I've always found math quite difficult, so I thought this would be a good way to improve. Vipada, did you like it? Sukanya: Yes, I enjoyed most of it, but I am not sure it helped me that much. I think I would find it better to work with a teacher, you know, in a traditional class because when I found something difficult, I really wanted a teacher there to explain it to me. Teacher, what do you think, Pantep? Pantep, about online learning? Well, for me, it's great. You can work at the speed you want. You can go back and look at things again. I think it really works. Teacher, you don't look sure, Vipada. Vipada: Well, I have never done online courses. I probably agree with Sukanya. I prefer to have a teacher there to help me. I see what Pantep is saying, but I am not sure, really. Pantep: Vipada, you know that online courses often have an online teacher who can answer questions.
Isn't that the same thing in a way? For me, it's better because you have time to think about what help you want to. Vipada, yes. But on the other hand, it isn't the same as speaking to someone and asking them to repeat things like a real teacher. นะคะ ก็มาดูว่า conversation นี้ก็จะกล่าวถึงในเรื่องของคุณครูนะคะ ก็ได้คุยกับเด็กนักเรียนนักศึกษาว่า เออ ทุกคนเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วครูก็ให้พวกเธอเนี่ยคิดเกี่ยวกับวิธีการเรียนของคนในปัจจุบันนะคะ ของการของนักเรียนนักศึกษานะคะ ในปัจจุบัน แล้วเธอคิดยังไงกับวิธีเหล่านั้นนะคะ วันนี้ครูอยากให้พวกเธอเนี่ยแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ในการเรียนโดยใช้เทคโนโลยี สุกัญญาเธออยากเป็นคนเริ่มต้นไหมนะคะ คุณครูก็คือสนทนากับนักเรียนนักศึกษา สุกัญญาตอบคุณครูว่าไงคะ หนูได้ลองเรียนผ่านระบบออนไลน์แล้วค่ะนะคะ หนูเรียนวิชาคณิตศาสตร์ออนไลน์เมื่อปีที่แล้ว หนูคิดว่านะคะ หนูคิดอยู่เสมอว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ยากนะคะ จึงคิดว่ามันน่าจะมีอะไรคะ วิธีพัฒนาที่ดีนะคะ มันน่าจะ มันน่าจะมีอะไรอะ น่าจะเป็นวิธี วิธีพัฒนาที่ดีนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ได้ให้ไปสอบถามนักเรียน แล้วก็ให้ไปค้นคว้าเกี่ยวกับว่าการเรียนการสอนทางระบบออนไลน์เป็นอย่างไรนะคะ วิภาดาบอกว่าแล้วเธอชอบหรือเปล่านะคะ สุ- สุกัญญาบอกตอบว่าไงคะ สุกัญญาเป็นเพื่อนกัน วิภาดาสุกัญญานะคะ แล้วก็ปานเทพก็เป็นนักเรียนนักศึกษา สุกัญญาบอกว่าชอบนะคะ ชอบส่วนใหญ่ฉันชอบนะ แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันช่วยมากขนาดนั้นหรือเปล่า ฉันคิดว่าน่าจะดีกว่า ถ้าทำไมคะ ที่จะเรียนกับครูในห้องเรียนแบบเก่านะคะ ก็คือความคิดของสุกัญญานะคะ ตอบเพื่อนวิภาดา เพราะว่าเวลาที่ฉันเจออะไรที่ยากๆเนี่ย ฉันอยากให้ครูอยู่ที่นั่นเพื่ออธิบายให้ฟังนะคะ อยากเรียนในชั้นเรียนนะนะคะ ครูถามว่าไงคะ คุณครูถามว่า เออ เธอคิดยังไงปานเทพนะคะ ปานเทพนะคะ นักเรียนนักศึกษาตอบว่า เกี่ยวกับการเรียนผ่านระบบออนไลน์เหรอครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าดีนะคะ คือ ปานเทพเขาคิดว่าทำไมคะ คุณสามารถที่จะเรียนรู้ในได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คือเขาเรียนรู้ในความเร็วที่ต้องการ หมายความว่าคืออยากจะแสวงหาความรู้ใดๆก็สามารถที่จะรู้ได้อย่างรวดเร็วนะ ลักษณะนี้คือได้คำตอบตามที่เราต้องการที่จะค้นหานะคะ คุณสามารถย้อนกลับไปดูสิ่งต่างๆได้ ผมคิดว่ามันเป็นผลดีมากครับอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของปานเทพนะคะ
ยังมีแหวนจะอยู่นะฮะ
ครู
แถวหลังแถวอะไรแถวเนี้ย
นะคะแต่เธอดูไม่มั่นใจนะวิภาดานะครูก็เลยคุยกับวิภาดา
ข้างใน ก็ข้างบนนั่นแหละ ต้องเลื่อนนี้ออกไปตามล่าง
วิภาดาบอกว่า หนูยังไม่เคยเรียนออนไลน์ค่ะ หนูอาจจะเห็นด้วยกับสุกัญญาค่ะ คือหนูอยากให้มีครูอยู่ที่นั่น เพื่อคอยช่วยเหลือ หนูเข้าใจสิ่งที่ปานเทพพูด แต่หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ปานเทพนะคะ จึงคุยตอบกลับนะคะ กับวิภาดาว่า วิภาดา เธอรู้ไหมว่าบทเรียนออนไลน์เนี่ยมักมีครูออนไลน์ที่คอยตอบคำถามเรา
นี่มันใต้นี้ เสาเนี้ยต้องดู แถวหลังต้องดูอันนี้คือคืออะไรคืออะไรเสา
นะคะ ปานเทพเนี่ยเขาจะ
สายไฟ เป็นไม้ตัวเนี้ย
สไตล์แนวที่ชอบการเรียนออนไลน์
ใช้แล้วตัด
ปานเทพบอกว่าไงคะ มันไม่เหมือนกันหรอกเหรอ
สายอะไรใช้ได้หรือยัง
คือเหมือนกับว่า คือปานเทพก็ย้อนถามเพื่อนนะคะว่า
ต้องถามได้ที่ทำเป็นปากท่วม
เอาไม่เหมือนกันหรอกวิภาดา เพราะว่าการเรียนออนไลน์ก็มีคุณครูคอยตอบคำถามพวกเราเหมือนกัน ทำนองนี้นะคะ
ใช่
ปานเทพบอกสำหรับผมเนี่ย
ดึงมันยัง
มันดีนะ เพราะว่า
ม้วน
คุณมีเวลาคิด
ม้วน
ว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรด้วย
เออว่าใช้ได้หรือยัง
หมายความว่าอย่างเช่นว่าถ้าเราอยากจะถามในสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ
ยังยัง
เราสามารถจะไปถามเพิ่มเติมได้ แล้วยังคิดได้อีกว่าเราสงสัยเรื่องใด แล้วก็สอบถามเข้าไปเพิ่มเติมนะคะ หรือค้นหาข้อมูลลักษณะนี้ วิภาดาบอกใช่นะ แต่ว่าในทางกลับกันน่ะ มันไม่เหมือนกับการพูดคุยกับใครสักคนน่ะ ที่ทำไมคะ อย่างเช่นจะขอให้คุณครูพูดซ้ำ เหมือนกับว่าคุณครูจริงๆอะนะคะ ที่เป็นแบบ real teacher at school ที่โรงเรียนนะคะ หรือ college หรือ university อย่างเงี้ยนะคะ วิภาดาบอกว่า ใน ในทางกลับกันไม่เหมือนกับการพูดคุยกับใครสักคนนะคะ แล้วก็ขอให้แบบให้คุณครูพูดซ้ำ เวลาอยากถามอะไรก็ถามเดี๋ยวถามเดี๋ยวนั้นเลย ได้คำตอบ แล้วก็ได้สนทนากับครูจริงๆนะคะ แล้วนี่คือเป็น เป็นข้อคิดเห็นนะคะ การแสดงความคิดเห็นที่คุณครูได้ฝากถามไว้นะคะ ขอให้สอบผ่านทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ